ในลำดับแต่นี้ต่อไป มาถึงกาลสมัย ที่พวกเราท่านทั้งหลาย ทั้งภิกษุสมณเณร ในอุบาสกอุบาสิกา ที่ได้พากันมา พร้อมเพรียงกันในสถานที่นี้ <coughs> เนื่องในวันนี้เป็นวัน ตามปักขณนา เรียกว่าวัน อุโบสถศีล ที่พระพุทธองค์ทรง บัญญัติเอาไว้ ให้เป็นเครื่องระลึก นึกถึงว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ทั้งของภิกษุก็ดีได้พากัน ทำ อุโบสถสังฆกรรม เพื่อชำระ ศีลของตน ให้บริสุทธิ์ ได้พากัน แสดงโอวาทพระปาติโมกข์ เป็นโอวาทคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่าพระวินัย ส่วนญาติโยมทั้งหลายก็ดีก็ได้พากันสมาทานอุโบสถศีล เพื่อให้เป็นผู้มีศีลมีธรรม เกิดขึ้นแก่ตน เมื่อทุกคนได้สมาทานแล้วก็ได้สำรวมระวังตั้งใจ รักษาศีลของตนเพื่อไม่ให้ขาด เพื่อให้บริสุทธิ์ บริบูรณ์ แม้จะวันหนึ่งคืนหนึ่งก็ดี ก็ยังดีกว่าบุคคลทั้งหลายที่เขาไม่ได้มา รักษาศีลเหมือนอย่างพวกเรา ทันที่บุคคลทั้งหลาย มีความขัดข้อง มีความยุ่งเหยิง มาทำคุณงามความดีไม่ได้นั้น ก็เพราะหาโอกาสลำบาก มีตั้งแต่อุปสรรค ขัดขวาง มาให้มาทำคุณงามความดี ร้อยแปดพันประการ ผูกพันธนาการเอาไว้ มาทำคุณงามความดีไม่ได้ ถ้าหากพวกเราท่านทั้งหลายมองดูเช่นนี้แล้ว ก็จะเห็นได้เด่นชัดว่าบุคคลใดพากันออกมาทำคุณงามความดีได้นั้น ก็ต้องเป็นผู้มีความฉลาด เป็นผู้ตัดความห่วงอะไร ในความวุ่นวายความขัดข้องในครอบครัวก็ดี จนมาถึงภิกษุสามเณรนี้ ผู้เสียสละละออกมาจากเคหสถานบ้านช่อง มาบรรพชาอุปสมบทเป็นบรรพชิต ในบวรพุทธศาสนา ตามกำลังความสามารถของตน เพื่อจะได้ฝึกฝนอบรมตน ให้เข้าในธรรมะคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่พวกเราท่านทั้งหลายก็พอมองเห็นได้ว่า เรานี้เป็นผู้มาสร้างความดีเป็นผู้ไม่ประมาท ไม่เกิดเสียชาติเปล่าประโยชน์เพราะตนเองได้สร้างความดี ควรภาคภูมิใจ ในสิ่งที่ตนเองมีและตนเองที่ปฏิบัติ เพื่อจะฝึกหัดให้เกิดที่มีขึ้นแก่ตนมากๆองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสรรเสริญบุคคลไม่ประมาท ไม่นอนหลับทับจิตอยู่เฉยๆเหมือนบุคคลที่ไม่เข้าวัดฟังธรรมจำศีลเจริญภาวนาอะไร บุคคลทั้งหลายเหล่านั้นเรียกว่าบุคคลมีความประมาท เกิดมาอาจจะเสียชาติเปล่าประโยชน์เฉยๆว่าเกิด มาในเมืองพระพุทธศาสนา แต่ตนเองนั้นไม่ได้ ศึกษาไม่พากันประพฤติปฏิบัติอะไร ผลจะได้มันก็ไม่ได้อะไรเสียเปล่าประโยชน์เฉยๆจะหาว่าตนเองนี้เป็นพุทธบริษัทในพระพุทธศาสนาว่าเราถือพุทธ แต่เราไม่ได้ปฏิบัติฝึกหัดตนเอง ไม่ได้น้อมนำคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัดกายวาจาใจของตน แล้วจะถือว่าคนทั้งหลายเหล่านั้น เป็นพุทธบริษัทได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้ เหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายเมื่อมองเห็นเช่นนั้นแล้ว ก็จะเข้าใจว่าพวกเรานี้เป็นผู้เข้าใกล้ในพระพุทธศาสนา เป็นผู้มีความเลื่อมใส เป็นผู้มีความเชื่อมั่น พากันมาประพฤติปฏิบัติ ฝึกหัดตนเอง น้อมนำธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้ามาสู่ตน เมื่อทุกคนเห็นเช่นนี้แล้ว ก็จะเข้าใจว่าตนเองนี้เดินทางถูก ตามทำนองของธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า การที่พวกเราจะให้มันได้รับประโยชน์จริงๆนั้น เราก็ควรพากัน มีความใส่ใจมีความขวนขวย มีความภาคเพียรประโยชน์พยายาม สร้างคุณงามความดีให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตนมากๆ เพื่อจะได้ให้ชีวิตของเรานี้มีกำไรและมีคุณค่าสูงส่งขึ้นไปจึงจะได้เป็นมนุษยธรรม เรียกว่าธรรมของมนุษย์ มนุษย์เป็นผู้มีจิตสูง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เป็นสัตว์ประเสริฐ กว่าสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ถ้าหากเรามองดูสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายนั้น เขาก็เป็นไปตามอุปนิสัยแต่ละชนิดแต่ละอย่าง สัตว์ที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ มันไม่รู้คุณงามความดี ไม่รู้ประพฤติปฏิบัติตน อะไร ถ้าบุคคลไม่ฝึกฝนอบรมเขา เพื่อให้เขาได้มีประโยชน์บ้างในชีวิตของสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเหล่านั้น ถ้าหากคนพากันฝึกฝนอบรม ให้ทำประโยชน์ ให้ชีวิตของเขามีคุณค่า เขาก็ได้คุณงามความดีบ้างเล็กน้อยเท่านั้น เพราะเขาพูดจาปราศัยเหมือนอย่างพวกเราไม่ได้ เขาก็ช่วยการช่วยงานบางสิ่งบางอย่าง ก็ให้เป็นประโยชน์ในชีวิตของเขาเท่านั้นเอง ก็ยังดีกว่าสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายบาง ชนิดนั้น มันไม่ได้ ทำประโยชน์อะไร พวกเราท่านทั้งหลายเมื่อ มองเข้ามาดูพวกมนุษย์ก็ดี ถ้าหากไม่ได้ทำคุณงามความดี เมื่อเป็นมนุษย์แล้ว มันก็ไม่ใช่มนุษย์ เรามองเห็นบางบุคคลนั้น มีจิตใจ หยาบช้ากล้าแข็ง ไม่กลัว เรื่องทำบาปนานาต่างๆที่จะเกิดขึ้นจนถึงฆ่าฟันรันแทงกัน รบรา ฆ่าฟันกันเบียดเบียน ซึ่งกันและกันเกิดขึ้น ไม่มีความผาสุกอะไร ถ้าเรามองดูมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้น มันก็ ยังไม่มีประโยชน์มีแต่ทำให้เกิดโทษในชีวิตของตน ก็เสียเปล่าประโยชน์จะ ตกต่ำลงไปเรื่อยๆถ้าหากพวกเรามองดูเช่นนี้เราก็จะเห็น ในถี่ถ้วนว่าได้ชัดเจนขึ้นมา ว่าคนเราเกิดมานี้ ถ้าหากไม่ฉลาด เข้าหา ครูบาอาจารย์หรือเข้าหาบัณฑิตทั้งหลาย แล้วก็เสียการเสียเวลาเปล่าประโยชน์ แต่หากพวกเรา เป็นผู้ฉลาดแล้ว ควรน้อมตนเข้า ศึกษาธรรมะเข้าหาครูบาอาจารย์ เข้าหานักปราชญ์ราชบัณฑิต ผู้เฉลียวฉลาด รู้ดีรู้ชั่ว รู้อะไรบ้างเป็นบุญ รู้อะไรมีคุณอะไรมีโทษบ้าง อะไรมันมีประโยชน์อะไรมิใช่ประโยชน์ พอเข้าไปศึกษากับบัณฑิตทั้งหลาย ท่านก็ชักจูง พวกเราให้ ขวนขวยกระทำแต่คุณงามความดีฝ่ายเดียว เมื่อเราทำคุณงามความดีฝ่ายเดียวให้เกิดขึ้น ชีวิตของพวกเรามันก็มีคุณค่าสูงมีประโยชน์เกิดขึ้น แก่ตนเหมือนพวกเราทุกคน คณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายและภิกษุสามเณรก็ดี แต่ชีวิตของเรานี้มีคุณค่ามีประโยชน์ เพราะเรา พากันประพฤติปฏิบัติฝึกหัดตนเองตามกำลังความสามารถของตน ก็จะเป็นผลเป็นประโยชน์ในชาติที่ตนเองได้เกิดขึ้นมาได้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง เมื่อหากบุคคลมีความตั้งใจอยู่อย่างนี้เอง เรามาน้อมนึกระลึกว่าอะไร ที่ควรที่เราต้องการให้มีความผาสุก เหมือนพวกเรามาทำความสงบมาฟังเทศน์ฟังธรรม มาพากัน น้อมนำจิตของตน เพื่อให้เข้าหาธรรมะ เรียกว่ามาฝึก มาฝนอบรมจิตใจของตนเพื่อให้รับความสงบ เพื่อให้จิตของเราได้พักผ่อน ให้มีความสุขเกิดขึ้น อย่างไรก็ดีถ้าบุคคลใดหรือภิกษุสามเณรองค์ไหน ได้ฝึกฝนอบรมจิตใจของตนเองได้สงบระงับเป็นสมาธิดีแล้วนั่น ก็จะเห็น ความสุขเกิดขึ้น โดยเฉพาะตนเองได้ ถ้าหากองค์ไหนยังไม่สงบหรือญาติโยมผู้ใดก็ดียังฝึกฝนอบรมจิตใจไม่สงบ ไม่แนบแน่นไม่มั่นคงยังงอนแง่นคลอนแคลนอยู่ แล้วจิตใจก็ยังไม่ได้รับความสุข ตาม ที่ตนเองปรารถนา บัดนี้ถ้าหากเราพากันหมั่นศึกษาหมั่นปฏิบัติมันเจริญภาวนาอยู่ ทุกวันทุกวันทุกเช้าทุกค่ำ แล้วมันก็จะนำจิตของตนให้สงบได้ เพราะเรามีความภาคเพียรขวนขวายอยู่ แต่บัดนี้ถ้าจิตของเรานั้นสงบเป็นสมาธิดีแล้ว เราก็ควรที่จะ พยายามดูความเคลื่อนไหวของจิตใจ อยู่ในอารมณ์ อะไรมันอยู่ที่ไหนมันยึดมั่นถือมั่นอารมณ์อะไรหรือจิตใจเสวยอารมณ์อะไร จะเป็นความรักหรือความชังก็ดีความโกรธความเกลียดความอิจฉาพยาบาทเกิดขึ้น แก่จิตใจของตนควรที่จะกำหนดรู้ ดูให้เข้าใจว่าระยะนี้จิตของเรา กำลังมีเรื่องนี้เกิดขึ้น แล้วเรื่องนี้ก็ตั้งอยู่ภายในจิตของตน แล้วอารมณ์นั้นดับจากจิตใจของเราไป เราก็ควรกำหนดรู้ให้เข้าใจ เมื่ออารมณ์ใหม่เกิดขึ้นภายในจิตใจก็ควรกำหนดรู้ ว่าอารมณ์นี้ เป็นฝ่ายโกรธฝ่ายเกลียดฝ่ายเครียดแค้นฝ่ายไม่พอใจฝ่ายหงุดหงิด ไม่มีความสงบหรือ เราก็ควรที่จะดูให้เข้าใจได้ว่า เดี๋ยวนี้จิตของเราเศร้าหมอง จิตของเราไม่ผ่องแผ้ว ไม่สะอาด ไม่มีความผาสุก ไม่เป็นสมาธิหนักแน่นมั่นคง ก็ควรที่จะทำความเข้าใจ เมื่อเข้าใจว่าสิ่งนี้ทำให้จิตใจไม่สงบไม่มีความสุข ทุกคนไม่พึงปรารถนา ก็ต้องหาวิธีแก้ไข ปลดเปลื้องอารมณ์นั้นออกจากจิตใจของตน ถ้าจิตใจไม่ยอมรับ ตีตัวออกห่างและออกไปเราก็ใช้สติปัญญาแนะนำสั่งสอนจิตใจของตน ว่าการที่รับผลเสวยอารมณ์นี้อยู่ จิตนี้มีความทุกข์ทำไมจิตไม่ยอมรับทุกข์ ถ้ายอมรับมันก็จึงจะวางได้ถ้าไม่ยอมรับเธอก็ต้องทุกข์อีกต่อไป วุ่นวายเดือดร้อนอีกต่อไป การใช้สติปัญญาแนะนำสั่งสอนจิตใจเพื่อยอมรับรู้ ในอารมณ์นั้นๆเป็นสิ่งที่เราจะพากันฝึกอยู่ทุกวันทุกวัน ถ้าหากจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลาย อยู่นิ่งสงบเบาสบาย อยู่เป็นอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียวนั้น ถ้ามันมีความสุขนานๆมันสุขเพราะเหตุอะไร เราก็ควรที่จะเข้าใจหรือจิตของเราว่างๆอยู่เฉยๆนิ่งอยู่รู้อยู่ อย่างนี้เราก็ควรที่จะเข้าใจว่าเราปรับปรุงจิตใจของเราอย่างไร ใช้สติปัญญา ดูแลจิตใจของเราอย่างไร ข้อนี้แหละเป็นข้อที่สำคัญมาก ถ้าหากเรา เป็นผู้มีความสังเกตด้วยเป็นผู้มีสติ ระลึกดูจิตใจอยู่ สัมปชัญญะรู้จิตใจของตนเองอยู่ ว่าจิตใจนี้อยู่นิ่งสงบรู้จิตใจของเราว่าง เฉยๆไม่เกี่ยวข้องอะไร ควรที่จะรู้ ถ้าเรารู้แล้วเราก็รู้จักประคองจิตใจของตนเอง ให้มันนิ่งอยู่อย่างนั้นอยู่ว่างๆเมื่อจิตมันอยู่ว่างๆมันเหมือนกับมีเป็นอุเบกขา ตรงนี้เอง เราจะเห็นได้ว่าจิตของเรานั้น ปลอดโปร่ง สบายเบาสบาย เพราะจิตไม่รับภาระอะไร จิตอยู่เป็นเอกเทศของตนเอง นี่เราจะเห็นได้เด่นชัดด้วยตนเองคนอื่นไม่รู้ไม่เข้าใจ เหมือนอย่างตนเองที่เห็น นี่การฝึกฝนอบรมจิตใจในปัจจุบัน ถ้าหากพวกเราพากันกระทำอยู่ ไม่ท้อถอย ไม่อ่อนแอไม่ท้อแท้ไม่เกียจค้านอะไร ทำการงานภายในของตนเองอยู่ทุกวันทุกเวลา เหลียวซ้ายแลขวาก็ดียืนเดินนั่งนอนอยู่ก็ดี จะอาบน้ำไปห้องน้ำก็ดีทำสิ่งใดสิ่งใดก็ตาม บุคคลใช้สติปัญญาตรวจตาดูจิตใจอยู่ทุกระบบทุกขณะทุกอริยบท ความเคลื่อนไหวไปมาของตน ทั้งการกระทำอะไรก็ดี เป็นบุคคลมีสติปัญญาตรวจตาดูจิตใจ เวลาเราพูดคุยกันก็ดี เราพูดเรื่องอะไร มีเหตุมีผลไหมมีประโยชน์ที่จะเชิดชูจิตใจของเรา ให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขไหม อันนี้เราก็ต้องสังเกตให้เข้าใจเหมือนกัน นี้เป็นเรื่องที่เราจะดูจิตใจ อันบุคคลที่มีความภาคความเพียรดูจิตใจของตนเองอยู่นั้น เรียกว่าบุคคลฉลาด ฉลาดในการทำความภาคความเพียรของตน ฉลาดในหาวิธีแก้ไขจิตใจของตน ฉลาดหาวิธีสำรอกกิเลสให้ออกจากจิตใจ หรือฉลาดการปรับปรุงแนะนำสั่งสอนจิตใจให้รู้เท่ารู้ทัน กับอารมณ์และเหตุนั้นๆและจิตใจนั้น เขาก็จะอยู่สบายเพราะเขารู้เท่ารู้ทันเกิดขึ้น ถ้าหากสติปัญญาฝึกฝนอบรมจิตใจให้ใจนั้นมี ความรู้เกิดขึ้นโดยเฉพาะของเขาแล้ว เขาก็จะรักษาตนเองของเขา ทำให้เขานั้น มีคุณภาพเกิดขึ้น จะเรียกว่าจิตใจนั้นมีคุณภาพ มีพลัง เรียกว่า จิตนั้นมีพลังงาน จิตที่มีพลังงานนี้ จิตเป็นจิตที่หนักแน่น เพราะจิตเฉลียวฉลาด จิตกล้าหาญ ยืนยัดมั่นคงอยู่ด้วยตนเอง นี่ก็เรียกว่าเขามีพลัง เราจึงเรียกว่าพลังจิต หรือจิตมีอำนาจ เหตุฉะนั้นเรา ถ้าหากเราฝึกฝนอบรมเรื่อยๆอย่างนี้ จิตมันก็จะมีอำนาจ มีกำลังของเขา เมื่อมีกำลังแล้วเขาจะรู้ตัวเองของเขาเอง ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี ทำไมจิตจึงรู้ได้ เพราะเขาถูกกิเลสเหยียบย่ำยีบีบคั้น ทุบตี ทำให้มีความทุกข์มา ตั้งแต่เล็กมาจนถึงใหญ่ จนถึงท่ามกลางคน บางคนอาจจะถึงเฒ่าถึงแก่ก็ได้ ถ้าหากพวกเราท่านทั้งหลาย เป็นภิกษุสามเณรก็ดี มีทั้ง เณรหนุ่มน้อย พระก็ยังหนุ่ม หรือบางองค์ก็เฒ่าแก่แล้ว ก็คงจะได้รับอารมณ์ต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น ทำให้ บีบคั้นหรือทุบตีจิตใจของพวกเรา กระทบกระเทือนนั่นเองเรียกว่าเหมือนทุบตี ทำให้จิตของเรานั้นมีความ สะเทือนสะท้านหวั่นไหว ทำให้เจ็บจิตใจ ทำให้มีความทุกข์บอบช้ำอยู่ มาหลายครั้งหลายคราวแล้ว มันก็จะรู้ได้ เพราะจิตมันยอมรับ เข้าใจในสิ่งนั้นเอง เขาก็จะปล่อยจะวางจะละจะทิ้ง อารมณ์นั้นได้ เพราะเขาฉลาดแล้ว ชั้นใดก็ดีแม้จะผู้หนุ่มน้อยก็ดี หรือคณะศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาก็เหมือนกัน เราจะเห็นด้วยตนเองว่าเคยโกรธเคยเกลียดเคยเครียดเคยแค้น เคยผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรเคยหงุดหงิดมาเคยจิตใจเศร้าหมอง มาต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น ล้วนตั้งแต่กิเลสทั้งหลายนั่นเอง เขาฉลาดทั้งทุบทั้งตี ทั้งเอาหนักบ้างเอาเบาบ้าง ทั้งซ้ายทั้งขวาก็ดีทั้งสูงทั้งต่ำมาทุกรูปแบบที่กิเลส มันทำให้จิตใจของพวกเราบอบช้ำทุกข์ระทมมานมนานแล้ว เราก็ควรที่จะแก้ไข ถ้าผู้ใดแก้ไขได้มากก็จะได้ จิตใจก็จะเบาสบายมากขึ้นจิตแก้ไขได้น้อยจิตใจก็ยังทุกข์มากอยู่ ถ้าใครแก้ไขไม่ได้คนนั้นก็ต้องทุกข์อยู่ เหตุฉะนั้นถ้าผู้แก้ไขได้น้อยก็จะมีความสุขน้อยๆแก้ไขได้มากความสุขก็จะมากขึ้น แก้ไข ได้มากๆขึ้นความสุขก็ย่อมมากขึ้น ถ้าเราแก้ไขได้หมดเลย พอรู้เท่าทันกิเลสหมดเลย อย่างนี้ถ้าเรารู้แจ้งเห็นจริง สลัดกิเลสเสียสละละปล่อยวางทิ้งไป จนไม่อาลัยอาวรณ์กับเรื่อง กิเลสทั้งหลาย ชีวิตของเรานั่นเองจึงจะมีคุณค่าสูงส่งมหาศาล ที่พวกเรานั้น พากันมาสร้างความดี จึงจะมีความสุขได้อย่างเต็มที่เหมือนพระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านได้รู้แจ้งเห็นจริง ท่านได้เสียสละละปล่อยวางไปแล้ว ผู้ที่เป็นบรมครู เป็นครูสอน โลกก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บรรลุรู้แจ้งเห็นจริงไปก่อน พระสาวกสาวิกาทั้งหลาย ก็รู้แจ้งไปตามๆองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนมาถึงครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาก็ดี ที่ท่านได้เจริญเมตตาภาวนาสำลักสะสาง มาก่อนพวกเรา ท่านก็ได้รับความสุขติดตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไป แต่พวกเราท่านทั้งหลายนี้ กำลังคืบคลานกำลังก้าวขาเดิน กำลังมีความภาคความเพียรกันอยู่ กำลังขยันขันแข็ง กำลังปรับปรุงตนเองอยู่กำลังฝึกฝนอบรมสติปัญญาอยู่ เราก็ไม่น้อยเนื้อต่ำใจอะไร ว่าเรากำลังทำเรากำลังเดินกำลังฝึก เพื่อจะชำระกิเลสเหมือนอย่างท่าน กำลังทำความสะอาดจิตใจของตน กำลังฝึกฝนอบรมจิตใจเพื่อจะให้แก่กล้า ให้รู้เท่าทันกับกิเลสทั้งหลาย ทั้งสติปัญญาก็แนะนำสั่งสอนจิตใจอยู่ไม่หยุดก็เรียกว่าเรามีความเพียรอยู่แล้ว มีความดีของตนเองอยู่แล้ว ไม่ต้องวุ่นวายอะไร โลกมันวุ่นวายเราก็ไม่ต้องวุ่นวายกับโลกเขา ก็ปล่อยให้เขาวุ่นวายเป็นเรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา ถ้าเราดูเช่นนี้ เราก็จะขยันหมั่นเพียรในการทำความดีของตน เพราะถือว่าคนอื่นนั้นเขาจะนอนหลับทับทิพย์ เขาจะมัวแต่คุยกันเขาจะมัวแต่นอนก็ช่างเขา เขาจะมัวเล่นสนุกสนานรื่นเริงอยู่ในโลกนี้ ก็เป็นเรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของพวกเรา พวกเรานี้ต้องการความสงบ พวกเรานี้ต้องการความสุข พวกเรานี้มีความต้องการพ้นทุกข์ พวกเรานี้ต้องการอยากเข้าสู่นิพพาน ตามองค์สมเด็จพระศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่าพวกเรานี่เห็นภัยในวัฏฏะสงสาร คือความเวียนว่ายตายเกิด มานี่เป็นของที่มีความทุกข์ ความทรมานทุกข์ยากลำบาก หากเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารไปอีก เราก็ไม่พ้นกองทุกข์อีกอยู่นั่นเอง เมื่อเรามองเห็นเช่นนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้ มีสติปัญญาว่า โลกนี้เป็นของร้อน วัฏฏะสงสารนี้เป็นของที่ มีความทุกข์ความทรมานมาก เราจึงเห็นภัยในวัฏฏะสงสาร ไม่อยากมาเวียนว่ายตายเกิดต่อไปอีก จึงเป็นจุดประสงค์ความมุ่งหมายของภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกา ท่านสาธุชนทั้งหลายผู้ ใฝ่ใจในธรรม ที่จะหาวิธีแก้ไข ตนเอง เมื่อเรามองเช่นนี้ก็ให้เข้าใจดีๆว่าเรานี้ มีชีวิตคุณค่ามีสาระมีประโยชน์ เราพากันทำอยู่เดี๋ยวนี้ ปฏิบัติอยู่เดี๋ยวนี้ฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่ ก็น้อมนำธรรมะใส่สติปัญญาตามกระแสธรรมเราจะแก้ไขวิธีไหน ปลดเปลื้องอย่างไร การแก้ไขนี้เราก็พยายามที่จะให้เห็นโทษมันเท่านั้นแหละ ถ้ามันเห็นโทษเมื่อไหร่มันก็ต้องยอมรับและมันก็วางของมันเอง จิตใจของพวกเรามันก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่มีอุปทานยึดติดอยู่ในสิ่งนั้น ถ้ามันยอมรับจริงๆนี่เป็นเรื่อง ที่พวกเราจะปฏิบัติส่วนคนอื่นนั้นเป็นเรื่องของคนอื่นอย่าไปคิดกับเขา เขาไม่ทำก็เรื่องของเขาไม่เดินจงกรมไม่นั่งภาวนา ไม่หาวิธีชำระสาสางจิตใจมันเป็นเรื่องของคนอื่นทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องของเรา เนี่ยสามีภรรยาก็เหมือนกันใครทำก็เป็นของคนนั้น แม่พี่น้องๆของพวกเราก็เหมือนกัน ถ้าเราทำก็เป็นของเราเขาไม่ทำเขาก็ไม่ได้ พ่อแม่ก็ดีแม่พ่อแม่ไม่ทำ ถ้าลูกทำคุณงามความดีเจริญภาวนาหาวิธีชำระกิเลส ก็เป็นเรื่องของลูกที่จะได้คุณงามความดีส่วนพ่อแม่นั่นก็วุ่นวายอยู่มีความทุกข์อยู่ มีความสับสนวุ่นวายอยู่เฒ่าแก่แล้วจนหัวขาวหัวงอกหนังเหี่ยวแล้ว ก็ไม่รู้หันหน้าเข้าวัดไม่รู้ปฏิบัติไม่ฝึกหัดตนเองมีแต่ความวุ่นวายเท่านั้น นั่นก็เป็นเรื่องของพ่อของแม่อีกเหมือนกันหรือปู่ย่าตายาย ไม่ใช่เรื่องของพวกเรา เนี่ยฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงอยากให้พวกเรานี้เองฝึกตนเอง ปรับปรุงตนเองให้ตนเองนี่มีคุณธรรมมีคุณงามความดี เป็นที่พึ่งของพวกเราเราก็จะได้ที่พึ่งของเรา เมื่อเรามีที่พึ่งเรามีความสุขหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแช่มชื่นเบิกบาน แต่พ่อแม่มีหน้าโศกหน้าเศร้าเพราะเขาไม่พากันปฏิบัติ พี่ๆน้องๆก็เหมือนกัน นิสามีภรรยาก็เหมือนกันถ้าเขาไม่ทำเขาก็หน้าหิวคิ้วขมวดหน้าโศกหน้าเศร้า แต่ตนเองก็มีความสุข แม้ภิกษุสามเณรก็เหมือนกัน ถ้าหากเราพากันปฏิบัติแล้วความสุขก็เป็นของเราความแช่มชื่นเบิกบานก็เป็นของเรา องค์ไหนไม่ทำก็จะหงุดหงิดโกรธเกลียดเคียดแค้นคนอื่นอยู่ก็เป็นเรื่องขององค์นั้น เพราะองค์นั้นไม่ขยันขันแข็ง ไม่ฝึกฝนอบรมองค์นั้นก็ย่อมยังมีความวุ่นวายอยู่ เป็นธรรมดาเหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลาย ที่เป็นภิกษุสามเณรทั้งหลายและอุบาสกอุบาสิกา เราควรแล้วที่จะพากันขยันขันแข็งสร้างคุณงามความดีให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตน ผลก็จะได้รับความสุขเป็นของตนเรียกว่าเรามีที่พึ่ง ก็ขอยุติการบรรยายธรรม เรื่องหาวิธีชำระตนประพฤติตนให้มีคุณงามความดีไว้เพียงแค่นี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้